สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง WinAA ครับ ผม Win แล้ววันนี้เราจะมารู้จักกับบล็อกที่ชื่อว่า Composter กันนะครับ อย่างแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูสูตร craft ของบล็อก Composter กันก่อนนะครับ ก็คือใช้เป็น slab วางเป็นตัว U นะครับ ในโต๊ะ craft เราก็จะได้เป็น Composter ออกมานะครับ และการทำงานของ Composter นะครับ ก็คือจะเป็นการหมักนะครับ คือเมื่อเราคลิกขวาใน Composter ก็จะเหมือนมีการหมักเกิดขึ้นนะครับ และเมื่อเราหมักจนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้เป็น bone meal ออกมานะครับ และในกล่องนี้นะครับ ผมได้แยกบล็อกที่สามารถถูกเอาไปหมักได้นะครับ ออกมาเป็น 2 ประเภทนะครับ ก็คือฝั่งด้านซ้ายนะครับ มีโอกาส 30% ที่จะได้รับการหมักนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งมีโอกาส 50% ที่จะได้รับในการหมักนะครับ คือฝั่งขวาจะมีโอกาสมากกว่านะครับ ที่จะได้รับการหมักนะครับ โอกาส 30% นะครับ ก็จะมีพวก seed ต่างๆนะครับ kelp เผานะครับ พวกหญ้านะครับ แล้วก็ใบไม้ sapling แล้วก็ nether wart ครับ อันต่อมานะครับ ก็จะเป็นพวกแคคตัส dye kelp เผานะครับ แล้วก็เป็นแบบที่อัดบล็อกนะครับ melon slice sugar cane นะครับ หญ้าสูง แล้วก็พวกเถาวัลย์ต่างๆ แล้วก็รวมไปถึง nether sprout ด้วยครับ แล้วก็เราสามารถทำฟาร์ม bone meal อัตโนมัติได้นะครับ โดยในนี้ผมได้แบ่งออกมาเป็น 2 ประเภทนะครับ ซึ่งวิธีแรกก็คือจะสามารถใช้งานได้นะครับ ผมจะใส่แคคตัสเข้าไปนะครับ bone meal ในนี้ก็จะเริ่มทำงานนะครับ แล้วก็เมื่อเสร็จแล้วเราก็จะได้เป็น bone meal ออกมานะครับ ซึ่งในนี้คือวางกล่องไว้ด้านบนนะครับ เอา hopper ชี้ลงไปใน composter นะครับ แล้วก็เอา hopper อีกอันนึงชี้ลงกล่องนะครับ แต่อีกอันนึงนะครับก็คือไม่สามารถใช้งานได้นะครับ เนื่องจาก hopper นะครับชี้ไปด้านข้างของ composter นะครับ ก็เลยจะไม่มีการหมักเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็จะไม่ได้ผลผลิตออกมานะครับ ก็คือเราต้องเอาเป็น hopper นะครับ จิ้มลงไปใน composter เราก็จะได้เป็น bone meal ออกมานะครับ และอย่างต่อมาที่ผมจะพามาดูนะครับ ก็คือการใช้ comparator นะครับ ในการวัดปริมาณปุ๋ยที่อยู่ใน composter ออกมาเป็นกระแสไฟ redstone นะครับ ซึ่งขั้นที่ 1 ก็จะปล่อยกระแสไฟฟ้าออกมาได้แค่ 1 บล็อกนะครับ แต่ว่าบล็อกข้างๆที่ได้ก็คือได้รับจากกระแส redstone อันนี้นะครับ ก็คือทุกๆอันจะต้องลบออกไป 1 redstone lamp นะครับ ก็คือมาเรื่อยๆนะครับ ก็คือขั้น 2 ขั้น 3 แล้วก็มาจนถึงขั้นสุดท้ายนะครับ ก็คือจะได้ ความยาว 8 บล็อกนะครับ ก็คือ 1 2 3 4 5 6 7 8 แล้วก็บล็อกนี้ไม่นับนะครับ เนื่องจากกระแส redstone จากบล็อกนี้แพร่มานะครับ อันต่อมานะครับก็คือเราก็คือเป็น villager ที่ทำงานเกี่ยวกับ composter นะครับ หรือที่เรารู้จักกันก็คือ farmer นะครับ เราก็สามารถเอา wheat เอา potato แล้วก็เราสามารถเอาเป็นแครอทบีทรูทไปแลกเป็น emerald ได้นะครับ pumpkin melon ก็ไปแลกเป็น emerald ได้นะครับ แล้วเราก็สามารถแลกอาหารต่างๆจาก villager farmer ได้นะครับ เช่น pumpkin pie คุกกี้ แล้วก็แครอททอง แล้วก็แตงโมทองนะครับ และอย่างสุดท้ายนะครับ อันนี้ผมว่าน่าจะเป็นการเล่นมากกว่านะครับ ก็คือวาง trapdoor ไว้บน composter นะครับ และเมื่อเราปิดฝา trapdoor นะครับ เราก็จะเข้ามาอยู่ใน composter นะครับ แล้วก็เวลาออกนะครับ ก็แค่กดเปิด trapdoor แล้วก็จะออกมาได้นะครับ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย